เปลี่ยนไอคอนแบตเตอรี่จากแบบเดิมให้กลายมาเป็นแบบใหม่ เป็นวงกลมแบบนี้เก๋ๆทันสมัย ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาปรับหรือว่าเปลี่ยนตัวไอคอนแบตเตอรี่กันนะคะ ซึ่งก็สามารถทำตามได้ด้วยขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ อันดับแรกค่ะให้เรากดไปที่ตัวจัดการโทรศัพท์ ซึ่งบอกก่อนนะคะว่ามือถือที่น้ำใช้สอนตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Oppo นะคะทุกคน ทีนี้ให้เรากดแตะเข้าไปที่ตัวจัดการโทรศัพท์ค่ะ ในเครื่อง Oppo จะมีนะคะ และให้เราปัดเลื่อนขึ้นไปที่แบตเตอรี่ไปที่แบตเตอรี่ปั๊บ แล้วก็ปัดเลื่อนขึ้นจนสุดค่ะ ไปที่แสดงระดับแบตเตอรี่ในแถบสถานะ กดแตะเข้าไปค่ะปึ๊บ จากนั้นเราจะได้หน้าตายาวเหยียดแบบนี้นะคะ ให้คุณผู้ชมไปที่ไอคอนแจ้งข้อมูล อ่ะขออภัยค่ะ ให้คุณผู้ชมไปที่รูปแบบแบตเตอรี่ กดแตะเข้าไป และเลือกนะคะว่าเราต้องการแบบไหน ก็จะมีอยู่สี่รูปแบบ หนึ่ง แนวนอน สอง แนวตั้ง สาม หมุนวง และก็สุดท้ายนะคะ ไม่ต้องแสดง ก็จะประมาณนี้ไม่ต้องแสดง ก็คือไม่มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ มีเพียงแค่ตัวเลข ชมก็เลือกเป็นหมุนวง ก็จะได้เป็นวงกลมนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการปรับแต่งไอคอนแบตเตอรี่ในโทรศัพท์มือถือ Oppo ทำได้ง่ายๆ ใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ